สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่กับ สวนของผมนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูนะครับว่าวิธีการจัดการกับ ใบ วิธีการจัดการกับใบนะครับ เวลามันแตกยอดออกมาแล้วมีดอกแบบนี้นะครับ ดอกกำลังบานกำลังเป็นหางแย้เลย ว่าเราจะจัดการยังไงนะครับ ไม่ให้ดอกมันร่วงเยอะนะครับ เพราะว่ามันต้องมีร่วงอยู่แล้ว เราจะไปห้ามไม่ให้มันร่วงเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าดูปริมาณดอกสินั่นเห็นไหมเพื่อนๆดอกมันเยอะมาก และดูปริมาณใบที่มันจะออกนะครับนี่ เพื่อนไหม นี่ ใบเยอะมากนะครับ มาดูกิ่งนี้จะดูชัด นี่นะครับเห็นไหม ใบจะแตกเยอะมากเต็มเลย เราจะมาบอกวิธีการจัดการนะครับ ว่าทำยังไงให้ใบพวกนี้กางเร็ว แก่เร็ว นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะทำการฉีด ตัวปุ๋ย เคมีนะครับแมกนีเซียม แล้วก็แมกนีเซียมสูงแคลเซียม แล้วก็ให้สารอาหารของมันด้วยก็คือ 4 24 26 นะครับ เพื่อให้มัน ไปหล่อเลี้ยงต่างๆ มันจะได้ไม่แย่งอาหารกันดึงอาหารกันนะครับ แล้ว ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ ผมนั้นจะทำการงด ไม่ใช่เรียกว่างดน้ำสิเขาเรียกว่าให้น้ำน้อยลง ใช่นะครับ ปกติเราก็จะให้น้ำน้อยลงอยู่แล้วในช่วงระยะดอกบาน ถึงเป็นหางแย้นะครับ จะให้น้ำน้อยลง1 ใน 3 จากระยะปกติอยู่แล้ว ซึ่งพอมาถึงช่วงนี้มันก็จะเข้ากับช่วงนี้พอดี ใบถ้าเหมือนมันขาดน้ำใช่ไหมครับ มันก็จะเล็ก เพราะมันไม่มีการส่งน้ำมาถึงใบนะครับ ใบก็จะเล็กจะกางเร็ว แล้วก็จะแก่เร็ว แล้วเราก็จะฉีดพวกสารอาหาร พวกเติมแมกนีเซียมแคลเซียมพวกนี้เพื่อช่วยให้ใบมันเขียวเร็วแก่เร็วนะครับ ใบมันก็จะเล็กลงมากนะครับ นี่นะครับ ใบมันก็จะขนาดเท่านี้เอง แต่อาจจะมีแบบผิดรูปไม่ค่อยสวยไม่สมบูรณ์บ้าง แต่ก็ เรา เอาเก็บดอกเก็บลูกไว้ขายนะ ผมก็จะพามาดูนะครับพวกนี้ของผม นี่นะ พอเราให้น้ำช่วงหน้าแล้งนะครับ ยอดอะไรพวกนี้มันก็จะแตกออกมาหมดเลย มันก็เลยมีทำการต้องทำการจัดการนะครับ กับยอดที่ออกมา เพื่อที่ดอกของเรานะครับ จะได้อยู่ ไปนานๆนะครับ นี่ของผมมีทุกต้นเลยนะครับ ทุกต้นเลย ดอกเล็กๆ ใบเล็กๆ นี่นะครับ พวกนี้ใบพวกนี้ก็จะกางแล้วนะครับ ดูดอกนะครับนี่ ดอกเยอะแล้วเราก็รดน้ำเรารดน้ำเป็นก่อนหน้านี้ก็จะเพิ่มแต่10 นาที 15 นาที 20 นาที แล้วก็มา 30 นาทีตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เราก็จะถอยน้ำเหลือประมาณ 10 นาทีนะครับ นี่นะครับปริมาณดอก ประมาณไหนแต่ต้นนี้จะไม่ค่อยมีใบแตกยอดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเราก็จะพาเดินดูชม สวนแปลงนี้นะครับ นี่ต้นนี้ก็ใบแตกยอดอะไร ออกมาเยอะแยะเหมือนกันนะครับ นี่เป็นใบชุดใหม่ทั้งนั้นเลย ครับมันก็จะมีดอกแต่ใบก็จะร่อยหรอนิดนึงต้นนี้ มันโทรมแล้วก็เพิ่งกลับมาฟื้นฟูนะครับ นี่ต้นนี้เห็นไหมเพื่อนๆเวลาหน้าแล้งนะครับและเราให้น้ำ ในจำนวนที่เยอะเกิน ตอนที่เราจะเอาดอกนะครับใบก็จะทำการแทงยอดออกมาแทนที่จะเป็นตาดอกนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมแล้วตอนนี้เราก็จะเร่งใบแก่เพื่อให้ใบนั้นแก่เร็วที่สุดเล็กที่สุดนะครับ แต่ก็เพื่อไม่ให้แย่งอาหารกันเองกับดอกทุเรียน เราจะทำการให้มันแก่เร็วที่สุดนั่นเองนั่นแหละคือเหตุผลที่เราจะเร่งใบแก่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมนี่ใบกำลังแตกยอดออกมาเยอะแยะเลย แล้วดอกก็กำลังเป็นเลยนะครับตอนนี้อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงเพราะว่ามีใบ ชุดใหม่ออกมาเยอะเหมือนกัน นี่นะครับเพื่อนๆ ของผมแปลงนี้นะครับมีประมาณ100 กว่าต้นนะครับออกดอกที่ดอกดกๆนะดอกดกๆมีประมาณ50ต้น แล้วก็ประปรายก็ มีตามสภาพนะครับก็จะมีปลายกิ่งบ้าง บนต้นบ้างเพราะเราทำในช่วงหน้าแล้งนะครับดอกก็จะออกยากนิดนึงนะครับเพราะการให้น้ำเราจะให้เยอะไม่ได้มันจะกลายเป็นใบแทนที่จะกลายเป็นดอกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เวลายอด แทงออกมาพร้อมใบนะครับ ไม่ใช่พูดผิดยอกมาพร้อมกับดอกที่เป็นหางแย้นี้นะเห็นไหม มันก็จะแย่งอาหารกันจนร่วงได้นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมช่วงหางแย้ไหมนี่ มันก็จะร่วงไปหลายอันนะครับก็จะเหลือ ให้เป็นลูกบ้างไหมเนี่ย จะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆต้องจัดการอย่างทันท่วงทีนะครับจัดการให้เร็วที่สุด เพราะถ้าไม่งั้นจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย